วันนี้เรามาพูดถึงความสำคัญของการนอนหลับสำหรับเด็กกันนะคะ การนอนหลับดีทำให้เด็กมีสมาธิ ความจำดี สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรง ถ้านอนน้อยอาจทำให้เจ็บป่วยง่าย เคล็ดลับการนอนดี เลือกชุดนอนสบายๆ ห้องนอนเย็นสบาย และปิดไฟ งดใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลี่ยงดูรายการทีวี หรือกิจกรรมที่เร้าความตื่นเต้นก่อนนอน ฝึกให้เด็กเข้านอน และตื่นนอนเวลาเดียวกันทุกวัน ออกกำลังกายกลางแจ้ง เพื่อรับแสงธรรมชาติ ก่อนนอน งดอาหารหนัก หรืออาหารที่มีคาเฟอีน เช่น น้ำอัดลม ช็อกโกแลต สอนให้การนอนเป็นเวลาของความสุข อย่าข่มขู่หรือลงโทษด้วยการสั่งให้เข้านอน สังเกตว่าเด็กนอนพอหรือไม่ ตื่นง่าย ไม่ง่วงกลางวัน และเมื่อเข้านอนหลับได้ภายใน 15-30 นาที การนอนหลับดีมีผลดีต่อสุขภาพเด็ก อย่าลืมดูแลการนอนของลูกน้อยด้วยกันนะคะ และเรื่องราวดีๆ เรายังมีอีกเพียบ กดติดตามตรงนี้ได้เลย